จังหวัดยโสธร เทศบาลเมืองยโสธร สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญเที่ยวงาน บูชาพญาแถน แห่แหนบั้งไฟโบราณ สืบสานประเพณี ชมของดีเมืองยโสธร ในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี 2554 สุดอลังการกับการประกวดขบวนแห่บั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ลุ้นการประกวดธิดาบั้งไฟโก้ประจำปี 2554 การประกวดนางฟ้าจำแลง ชมการสาธิตการทำบั้งไฟริวเซจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมชมการจุดบั้งไฟแฟนซี บั้งไฟแสงขึ้นสูง บั้งไฟเกาหลี และนานาประเทศ ร่วมบรรยากาศงานพาแลง การแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม และเลือกซื้อมหกรรมสินค้า อิ่มอร่อยกับมหกรรมอาหารมากมาย 9-15 พฤษภาคม 2554 นี้ ชาวจังหวัดยโสธรขอต้อนรับทุกท่านสู่ดินแดนแห่งเพณีขอฝนของคนเมืองยศที่เป็นหนึ่งใน5ประเพณีที่นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวมากที่สุดในโลกต้องบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรเด้อ